ฮัลโหลค่ะ นั่นใครคะ โทรมายามดึก
คืนหนึ่ง หลังเลิกงานแล้ว นายสมดวกมีความจำเป็นต้องกลับบ้านดึก เพราะเนื่องด้วยวันนี้ บริษัททำยอดกำไรได้ทะลุเป้า ผู้จัดการบริษัทจึงอยากตบรางวัลให้แก่ลูกน้อง จึงพาลูกน้องไปเลี้ยงสังสรรค์กันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง แม้ในความเป็นจริงแล้ว นายสมดวกจะไม่ค่อยอยากไป แต่ครั้นจะปฏิเสธก็น่าเกลียดอยู่ นายสมดวกจึงต้องตามน้ำไป แล้วเขาก็กินเหล้าจนเมาไม้ เมื่อเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆ งานเลี้ยงก็เลิกรา นายสมดวกนึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย แย่แล้ว เสือกลืมโทรไปบอกเมีย ว่าวันนี้ต้องกลับบ้านดึก มีหวังอีแก่คงด่าตายแน่ๆ เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู อือหือไอ้ยะ เมียโทรมาสิบกว่าสายไม่ได้รับ ตายแน่ๆเลยกู นายสมดวกคิดในใจ ไม่รอช้า เขาจึงรีบโทรศัพท์ โทรกลับมาหาเมีย แบบมือสั่นๆ ทั้งยังมึนๆ งงๆ เพราะฤทธิ์ของเหล้าที่กินเข้าไปเยอะ
ฮัลโหลค่ะ นั่นใครคะ โทรมายามดึก
พอได้ยินเสียงเท่านั้นแหละ โอ้โห นี่มันสวรรค์ชัดๆ สงสัยเมียคงหลับแล้ว สาวใช้ที่บ้านจึงมารับสายแทน
เออฮัลโหล คุณนายของเองหลับแล้วเหรอ
อ่า ใช่ค่ะ คุณนายหลับไปตั้งแต่ตอนหัวค่ำกับคุณผู้ชาย
โอ้ คุณพระช่วย นี่มันบ้าไปแล้ว เรายังไม่ได้กลับบ้านเลยนี่นา แล้วคุณผู้ชายที่ไหนล่ะ ไปนอนกับเมีย แปลกมากๆ ไม่ เราไม่ได้เมาจนเสียสติใช่ไหม นายสมดวกคิดในใจ แต่สักพัก เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลก หรือเรื่องลี้ลับอะไร หรือว่าเมียแอบพาชู้มานอนในห้อง นายสมดวกรู้สึกโมโหมากๆ
ฮะ เอ็งว่าอะไรนะ คุณนายของเอ็งนอนกับคุณผู้ชายเหรอ น้อย ก็ฉันนี่แหละ คุณผู้ชายของเอ็ง ยังกลับไม่ถึงบ้านเลย แล้วใคร ใครมานอนกับเมียกูวะ เอ็งไปเลยนะ ไปหาไม้หน้าสาม แล้วฟาดไอ้ชายชู้คนนั้นแรงๆ ให้มันสลบคาเตียง
เอ่อ คุณคะ คือ คือหนูทำไม่ได้หรอกค่ะ เกรงว่า
ถ้ามึงไม่ทำ กูจะไล่มึงออก กลับไปเลี้ยงควายที่บ้านนอก ไปเลย เร็วๆ
ด้วยความเกรงกลัว สาวใช้จึงรีบไปคว้าไม้หน้าสาม ฟาดชายชู้คนนั้นทันทีสี่ห้าครั้ง จนสลบคาเตียง
เอ่อ ก็คุณผู้ชายคะ หนูจัดการฟาดคุณผู้ชาย เอ้ย ไม่ใช่ ฟาดชายชู้ ที่คุณบอกสลบไปแล้วค่ะ
ดีมาก ทีนี้เอ็งไปลากมันลงมาจากเตียงชั้นสอง ลงมาชั้นล่างเลย รอสิบห้านาที เดี๋ยวฉันไปถึงบ้าน น้อย ขอดูหน้าไอ้ชายชู้มันหน่อยสิ ว่าเป็นใคร มันช่างกล้ามาก
อะ เอ่อ คุณคะ บ้านเราไม่มีชั้นสองนะคะ นี่เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ
ฮะ อ๋อ อ๋อ <laughs> สงสัยผมคงโทรผิดนะครับ ขอโทษครับ แค่นี้นะครับ
และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะเมาไม้หรือสังสรรค์ปาร์ตี้กัน อย่าลืมคนที่รอคุณอยู่ที่บ้าน โทรหากันสักนิด บอกกันสักหน่อยให้เขารู้ และเช่นกันครับ เวลาเกิดเรื่องอะไร อย่าวู่วามทำอะไรลงไป ก่อนการไตร่ตรองด้วยเหตุผล อย่าเป็นเหมือนสาวใช้ในเรื่องนี้ <laughs> ไม่รู้ตอนนี้จะโดนฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายหรือเปล่านะ แล้วนายสมดวกก็ไม่รู้จะโดนตามล่าหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับ วันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยัง ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ในกล้องอยู่ไหนเอาอยู่นี้ ยิ้มด้วยครับ